สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็เห็นสภาพนี่ก็คือสิฮู้เนาะว่าสิเข้าป่าหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังเพราะว่าสิหาหน่อไม้มาแกงลังมาให้คนงานกินกับเมนูที่เพิ่นมักที่สุดก็คือเมนูตำบักหุ่งเนาะซุมโลกาดำนาเมื่อวานก็กินต้มไก่ไปละแกงกระดูกงัวใส่บักหุ่งไปละพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้สิมีเมนูตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้แต่ว่าต้องเร่งมือหาแล้วเพราะว่าอันนี้มันสายแล้วข่อยก็มัวแต่ คนกล้าลงไปแช่น้ำพี่น้องกล้าที่สุเพิ่นมาลกแหละเนาะ โอเคพี่น้องเข้าหาก่อนเพราะว่า มันสายละสิบโมงแล้วเผื่อเขาจะหาหน่อไม้ได้เผื่อจะไปปอกไปต้มกว่าจะจืดอีกเนาะ มาพ่อหน่อไม้เลยพี่น้อง โอ้ เอ้า สองอันพี่น้องเอ้ย นี่ ผู้พี่น้องเห็นบ่อันหนึ่ง นี่พี่น้องนะ เฮ้ยขาตั้งกล้องมันเอียงเนาะพี่น้อง พื้นที่มันเอียงขุดยากเดี๋ยวไปถ่ายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ โอ้ยไม่กระสิทางตา หน่อบง เห็นอีกแล้วอันหนึ่งพี่น้องเป็นสาม เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน เผื่อมีอัน ไม่สามอันพี่น้องกอนี่ หน้าฝนก็แม่นพี่น้องแต่น้ำไม้มันก็ยังบ่ได้ออกลายแบบขนาดนั้นเนาะ แบบใดก็เอาพี่น้องเลย บ่ฟ้าว ซับอ่อนโพดอันนี้พี่น้องเว้ย ยอดขาวๆพี่น้อง ซับอ่อนๆ เห็นบ่พี่น้อง ยอดดอกไม้อันนี้แหนงมันเนี่ย ซับเอายอดมันก่อน อันบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หน่อบงสำนิกก็ถือว่าใหญ่เด้ ต้มมากินต้มมา หน้าดำปื้อๆเนาะพี่น้อง ใส่หมวกก็ปิดหน้าบ่ได้มุดมัด ยุงลายพี่น้อง หาแบบ เร่งรีบเร่งรีบขนาดมัน นะพี่น้องข่อยเสาะถึกปลายเพิ่นซับอ่อนอ่อนเลยอันนี้ก็คือกัน มีแต่ยอดขาวๆพี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องหน่อไม้เห็นมั้ย เห็นอย่างนี้อีกอันหนึ่งพี่น้อง หน่อบงพี่น้อง พ่นกินทรายขึ้นมาขาวๆ นี่ คู่อันนะ หลายเติบเลยพี่น้อง เฮ้ยพาวขี่ก็สิออกพี่น้องเอ้ย พาวขี่สิออกก็หมายถึงว่าเร่งขี่แตกขี่แตนเลยพี่น้อง สาวแพนเพิ่นผัดบ่บอกไว้กว่านี้ดีนะมันมีหน่อไม้มันนี่เนาะคนอื่นบ่ได้หาไปก่อนนะพี่น้องแต่ว่าก็จะบ่ได้หาสามสี่มื้อเลยนะ คำเขามาหาไปก่อนบ่ได้หน่อไม้ สาวแพนเพิ่นมาสายเพิ่นผัดเฮาก็บอกว่าให้ไปหาถ้าเพิ่นบอกแต่เช้าก็มาหาแต่เช้าเลยเด้พี่น้องเอ้ย รีบคักรีบแน่ คำบ่พร้าวนี่หาเลาะไปไกลๆ หาเลือกตัวขาวๆมันต้มตัวบกขาวกับแกงนี่คักแล้วพี่น้องเอ้ย มันพร้าวเด้ ขนาดหาแบบบ่ได้ถั่วกันยังได้ลายเลย โอ้ย โหอุตส่าห์ซับไก่แล้วมัน ซับไก่ไม่เต็มกระถางเลยพี่น้องทั้งหลุมมีแต่อันขาวๆนี่ก็มาเลยพี่น้องมีแต่ฟ้าวๆตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมง ไปหนึ่งชั่วโมงพาวขี้แตกขี้แตนแล่นหน้าออกห้อนไปเบิดเลย นี่หน่อไม้ก็หาถั่วได้ลายมาต้มกินสำนีกับเผาสุกเด้ นี่เด้บะมีอันนี้อย่างเดียวพี่น้องตำมังหุงขัวหมูโอ้เดี๋ยวซอยสะเพนเห็ดกับพี่น้องเอ้ย มิวกี้อยู่น้ำยายมิวกี้บ่อยู่มิวกี้ดื้ออยู่ไปเทิงเฮือนเลย เครื่องกินกับตำมังหุงแมงวันลายนะยำ เครื่องใส่แกงหน่อไม้ เห็ดหูนูเห็ดเค็มมังบวบมังอึ ใบยะนางผักขะแยง นี่มังหุงเดี๋ยวสิซอยซอยซับมังหุงปอกหน่อไม้ต้ม จักสะเพนกับสิเตรียมขัวหมูพี่น้อง ขัวหมูใส่ผักกะหล่ำขัวล่าเลยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย บ่ค่ะ ห่อนอกหล่นเอ้ย ออกมาไหม้ก่อน มันคลายเดี๋ยวเนาะปอกมัน ลงปอกตะล่างก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมันถือแถวนี้แถวนี้พอมันล่างดีเลยเนาะ ปอกตะล่างก่อน
เหนียวไหมเด้อ ตีหัวรถ
เหี่ยวดูเด้เหี่ยวมาหดนะเขาเรียกว่า
โคตรอะไรที่นี่เหนียวเลย
มิวกี้ขึ้นไปเล่นอยู่เทิง กี้กับอยู่
ล้างล้างตรง
ขึ้นไปนอนกับอยู่ ปอกซะก่อนจะมาจากล่างพี่น้อง ล่างกระจักเตรียมต้ม ข้าวขลุกขล้นมีแต่คนมาว่าง
ข้าวเล่นเมนูอย่างเงี้ยแกงตำ
โอ้ยแกงหลายขั้นตอน ตำอีก บ่มีเมนูง่ายๆได้ไหม มันยากๆนั่นเลย ไอ้นางก็เอ้ยผักขะแยงให้ตัวนั้นก็มีหัดผ้าได้เก็บผักขะแยง ให้ตัวอันทั้งเทิงตะกร้า ทั้งเทิงตะกร้ามันเป็นตะกร้านู้นตะกร้าตรงยังบ่ยาว นี่ได้นะลำใหญ่ หน่อไม้ทั้งหลุมเนี่ยแต่อันขาวๆ หาไปบุกิโกน ข้าว แต่ยาก็จะบริหารลายมือเลย มันพ่นมาดิ โอ้ยฝนก็ตกเลยวันนี้
เอ๊ะจะใช้ไว้
นี่ถ้าเปลี่ยนเอากระมังตัวนี้
เอ๊ะจะมองไว้ก็ได้
บ่ได้ เบิดบ่
ซักบ่เบิดเนี่ย
เฮ้ยเนาะ
ลองก่อนลองก่อน
รีบสุดๆพี่น้อง จักเอาไม้ก่อน ทับทับเอาโลด ก่อนนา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  บนาดอกตัวน้อยตัวใหญ่แหละเนาะ น้องสุดจับ ไม่อันขาวนี่ ว่าที่ถ้วยนี่ แค่ขวบมูแล้วเลยก็ต้องซับเอาถุงต่อ หน่อไม้นี่จี้มันเสียเวลาตก ถูกคนกระตกแหง ต้มหน่อไม้พี่น้องผลบกอีเบะใส่หรือที่เบะเกลือ
แพ้ใส่แม่บ่
ใส่เดี๋ยวที่แพ้วเกลือค่ะ
ฮะ
เกลือในนี่ได้หม้อ
อีเบะก็ว่าอีแพ้วใส่
น้ำยานางแกงหน่อไม้ได้พอดว่าจังเส้นมักหุ่ง ผักบงกินกับตำมักหุ่ง เครื่องแกงหน่อไม้ ขวดนมเก่ามันได้เบิดหรือบ่
มันชงมันสิ
ทางนี้ก็กำลังเทียงกันเรื่องตำอยู่ พอขุกมันน้อยตำแล้วก็สิไปขุกใส่กระมังเอา แม่นบ่
จ้ะ
ยังแต่เมนูแกงยังบ่แล้วแกงหน่อไม้อันนี้เป็นเมนูคั่วหมู ใส่ใบมะกรูดกระเทียมหัวสิไคร้ ใส่กะหล่ำ เป็นเนื้อหมู น้องแพรวเป็นผู้ช่วยฮะ ผู้ช่วยตำหมักพริก
สากกันน้อยๆมันตั้งมันเป็นแหลกเลย โอ้ยกะยามันน้อยมันก็แหลกนี่ดอก
พออยู่บ่เครื่องมันฮะ
ได้เป็นบวก
งัวแตกตื่น งัวแตกตื่นเล็กน้อยนะบ่
อยากขมอยู่
อยากคมอยู่ยังเอาอีกจักน้อยหนึ่ง
นี่จังน้อย
กดดันพี่น้องเอ้ย จ้างคนงานก็เมื่อยแล้ว เขาต้องหาอยู่เห็ดอยู่เห็ดกินเขาเองก็เคือกเวียกไปนำ ต้องหาของกินให้เขาอย่างกี่ไร่สองอย่างสามอย่าง แล้วก็ต้องเร่งเวลาให้ทันอีกนะ น่ะนี่ยังใช้เวลาเฮิงเขาเป็นคั่วเป็ดคั่วไก่ก็แห้ง
ละเอียดแล้ว
เฮิง เพื่อสิเฮ็ดแล้วแต่ละอย่างค่ะบ่มีหลายคนช่วยกันนี่แล้วพี่น้อง
นี่เนี่ยจากบนนี้ค่ะ
ตำบังหุ่ง
มันอันนั้น
โอ้ผลมาอีกแล้ว แล้วไปแล้วสองเมนู
นี่ก็ตก
ข้าวลีพี่น้องขลุกขลุนนี่เว้ย
ใช่แล้วบ่ไม่
ใช่แล้วลูกวุ่นๆแล้วนี่ พอดีมันกระโพดเลย
โทรศัพท์จะถ่าย ฮะ
โทรศัพท์จำถ่าย
จะลุกจะลุกจะลุก
มาเนาะ
อ้าวขอบคุณนี่ไปว่าอยู่เตียงเลยค่ะ
ผักขะแยง
มามาคน อ้าวแล้ว อ๋อมันอยู่คน มันนัว
รีบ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 เทสิบัตโทมันจังน้อย
ลายแซ่บลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แกงแบบข้าวๆเนาะแบบต้องใส่
มาแล้วแม่เป็นเรา
ฝนก็ตก แล้วไปแล้วขั่วหมูกับตำบักหุ่งยังแกงหน่อไม้ หมักบวบแล้วมันนานสุกไข่มอนแล้วไปดิสปอนไหม
มักอื้อ
เออหมักบวบกับบักอึ
โอ้ยลืม เรียกว่าลืมยังลืมต้นต้นไข่ต้นอันนั้น
เนาะ เออ
ที่หน้าแต่ละคนสิ้นหวังมากเลยในตอนนี้
มักอื้อนี่ ลืมไม่ใช่แนวลืมนะทุกคนเลยเพราะว่ามันข้าวเนาะ มักอื้อนี่สมควรใส่ตอนต้ม
ผู้ตรวจงาน
ยังล่างล่างเราอะ
เออ
เอออันนี้มาเรียบร้อยแล้ว แกงน้ำมันขึ้นมาพร้อมแล้ว ให้หิวเข่าเห็นไว้แล้ว เออโอ้ยแกงไว้เดี๋ยวดู
สามคนหัว
คนงานรออยู่เทียงเก่าเนาะเพราะว่าที่ยกยกไปตักแบ่งจัดยายให้เพิ่นกินอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง
บวกนี่นะ
สองเมนูไปแล้วพี่น้องพักหญ้าค่ะคิงข้าวปุ้นไปกินกับตำหุ่งก็ไปแล้ว มังอื้อกับมังบวบมันนานสุก
ลืม
เร่งเตาขนาดเลยจ้ะวะยังแต่แกงหน่อไม้
ลืมใส่ตอนมันต้มนะ
เออตอนต้มสิปงแล้วใส่นะ
อืม
มันจังบ่เสียเวลามังอื้อกับมังบวบนานสุก ไปก็พี่น้องน้องแพ้วกับพ่อเพิ่นยกคองไปก่อน ลืมแบ่งไว้กินผู้เจ้าไปแบ่งเอาอัน ขั่วหมูก่อนส้มตำมะหุ่งเขาก็แบ่งไว้แล้วเนาะกับอัน แกงหน่อไม้ก็เดี๋ยวสิตักไว้จังหยุกไปตักอยู่พุ่น คนก็โอ้ไปโอ้มาอยู่ มาตักเอาขั่วหมูคืนไปก็สักถ้วยหน่อยหนึง อ่ะงัวค่ะ เที่ยงอีห่างนี่มันหัวแล้วมันก็เจ้านั่งรอกินข้าว เบิ่งพี่น้อง ลกกาเบิดแล้วบัด โอ้หลายคนอยู่เลย
ฮะ กระเป๋าในใจ
อืมตักเสนี่ของคุณพ่อ
โอ้ยเอากระเป๋าใจเย็นคือน้ำต้ม
บ่วงก็อยู่ใช้อีกบ่วงก็ได้ บ่วงยังบ่ครบกัน วุ่นวายพี่น้องขนาดซ้ำนี้ <laughs> โอ้สามสี่วง เออเออเออเดี๋ยวจะไปยายยังแกงหน่อไม้หาบ่วงก็เจ้าอีกพี่น้องมึงแน่คนน้อยก็นอนอยู่
อืม
เนี่ย
ซ้ำ
เออเดี๋ยวสิเก็บไปตัวใดเป่าหรือเก็บกระซ้ำไปก่อนวงนี้ กล้าเบิดเลย เออถ้าเก็บใส่ถ้วยไปบัดเดียวก็ได้ สองวง สามวง สี่วงฮะ มันยัง เออเออเดี๋ยวซื้อขัวหมูลงก่อนโอเคพี่น้องเอ้ยพ่อคลิปหน้าไปหากินข้าวเฮ็ดน้ำก่อนเนาะ โอ้ก็เร่งรีบสุดชีวิตเลยนะพี่ฮะไปเราคลิปนี้ก็ได้ก็เจ้ากำลังกินข้าวกินน้ำอยู่เออเติมนะพี่พี่แพนนี่ขัวหมูเบิดแล้วอยู่นี่ฮะ อยู่วงนี่ฮะ
วงใด
เด้นี่ เติมนะ
เดี๋ยว มาแล้ว
เอ้ยพอแล้ว <laughs> มาแล้วบัดพอแล้วถ้วยฮะ ถ้วยครบแล้วแกงหน่อไม้ค่ะครับมันบ่พอจังเติมก็ได้
เบิดไป หนังเหยียบยังวะ
ฮ้อนอ้าวคนนั่นนี่แล้วไปแล้วบัดนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพากินข้าวก่อนสบายดีพี่น้อง